ยว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ ในเช้าเช้าเราก็อยู่เมาะๆแม่ๆกันไปก่อนนะคะ เอฟซี
บ้านในบ้านนะครับ เดี๋ยวพามาดูเมนู
อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวน้องเมฆก็จะมาสำรวจป้าไทยบ้านนะคะ
เมนูนี้นะครับเมื่อกี้นี่ผมไม่เคยเห็นนะครับ
กินเลย
นี่นะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ
นั่นออมอบ
ออมกบ
กบ
ทอดไข่
อืม
อันนี้ผัดไข่ใส่
มะละกอ
ผัดไข่ใส่มะละกอนะครับ
ผัดใส่ผัด
ต้องกินกับข้าวเจ้า
ผัดมะละกอใส่ไข่
โอ้โห
เอ๊ะเน็ตนี้หมดหรือเปล่าเนาะ
น่ากินมากนะครับ แซ่บๆนะครับผมชิมแล้ว รายการเลยนะครับ ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆนะครับ เข้ากันพอดี
อืมผมบอกแล้วป้าทำกับข้าวได้แต่พอกินกับข้าวสวย
โอเคเราปิดไว้ก่อนมันจะ ยังเข้า
ถ้าข้าวเหนียวอ่อมเอ็มอะไรทำไม่เป็น
นี่นะคะ ก็น้องเมย์ก็มาสำรวจครัวนะคะ
โอเคครับ คลิปนี้นะครับ
มา
ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อ้าวจบแล้วนะคะ
เขาก็จบคลิป
ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆทีพีสกินนะครับ
จบแล้วนี่นะคะ ก็ในเช้าเช้านะคะก็ป้าไทยบ้านเราตกลง
ทีพีคอฟฟี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อ่าไข่นี้เอาออกมาใช่ไหมด้วยความเย็นมากใช่ไหม นี่นะคะกับข้าวนะคะเอฟซี
ตอบเป็นน้ำแข็งเลยนะ
ฮะ
นี่นะคะ กับข้าวเช้านี้นะคะ
จริง
ป้าไทยบ้านก็เป็น
อะไรก่อนเป็นน้ำแข็ง
ใครอ่ะ
ผู้ทำการทำนะคะ
ตู้เย็นเย็นมากเลย
โอ้ตู้เย็นเย็นมากเดี๋ยวมันปรับได้ครับ
อืมเออ เดี๋ยวให้น้องเมฆปรับอ่ะน้องเมฆปรับปรับตู้เย็นแล้ว
ฮะ ปรับตู้เย็นนะครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ มันจะมีปุ่มปรับนะ
นี่ไง
ใช่ไหม อืม หมุนอ่ะ
อันนี้
เนี่ยนะคะ น้องเมฆก็ทำการปรับนะคะ ปรับ ปรับตู้เย็นนะคะ ปรับตู้เย็นนะ เพราะว่าตู้เย็นเย็นมากนะคะ แช่ไข่ถึงกระทั่งแบบ
อันนี้แม็ก
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แข็งเลยนะไข่อ่ะ
อืมต่อออกมานี่เป็น
ตกเป็นก้อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้
ว่าเคยเจอไม่ใช่เหรอ
แต่ใช่ แต่ถ้าเรา ถ้าเราเอาไปต้มมันก็คงจะพลั่วเลยแหละเนาะ โอ้ ดูน้ำท่วมน่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหนเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆทีพีสกินนะครับทีพีคอฟฟี่นะครับ
โอ้ยนี่เห็นแล้วก็คิดถึงกกอกจังเลย
สวัสดีครับ
เห็นรูปแล้วคิดถึงกกอก
ฟังเพลงนี่เหรอ
ใช่ นี่นะคะ ไม่ นี่ไง ฟังดูคลิปนี่ นี่นะคะก็อ่ะ
คลิปใคร คลิป
นี่คลิป
อ๋อ เก่าๆเลย
ใช่ ใช่ คลิปเก่าๆ
มันเด้งมาเหรอ
ใช่ นี่นะคะ เราก็ แต่ทำไมมันไม่มีโฆษณาป้าไทยบ้าน งงอ่ะ
เนอะ
ใช่ ไม่มีโฆษณานั่นนี่
มันขั้นมาตอนท้ายๆหรือเปล่า
ไม่รู้
ไปทางไหนดี
เอา เอาไปมันเต็มละ
ไปรีวิวตรงไหนดีนะ
อันใดของเจ้าเต็มละ
อืม ฮะ
ไปรีวิวตรงไหนดี
ที่เอาเก็บไว้มันเนี่ย
รีวิวเหรอ อยู่แถวนี้แหละ
คนละภาคก็ไปซื้อผลไม้ ไป
โอ้ ไทยบ้านนอกเปิดเพลงละ
ไปได้โชว์เลย ไม่ได้จะไป
ยังบ่ทันแล้วอย่าเว้าเออ
เฮ็ดเวียก
ยังบ่ทันแล้ว
อันนี้ไฟเราหมดจะพ่อถอดของเราบอก
อืมของเรา อันนี้เด
ไทยบ้านนอกก็เปิดเพลงอยู่ฝั่งนู้นนะคะเอฟ
วางไว้นี่แหละ
ซี
เอาลงใต้ดู
นี่นะคะก็เดี๋ยวเฟื่องขออนุญาตดูคลิปแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
กระเป๋า
นั่นน่ะ เขาเตะไประยะระยะได้
คลิปเก่าๆไม่มีโฆษณางงมาก
อันนี้มาจะใช้ของข่อยไปแบบ
แต่ละเขาให้เตะ
หรือว่าเขาขั้นโฆษณาให้เลยแบบยังไงก็
เอามาจะใช้
มันจะรู้หลังบ้านเลยดิ
ไม่รู้เนาะ ไม่หรอกคลิปมานานแล้วขี้เกียจไปค้นหา
อืม
เดี๋ยว
มันเด้งมางี้มันน่าจะมีโฆษณา
เนี่ยบางนั่นก็ไม่มีโฆษณา
ลงให้เลยเด้อแผ่นทองน่ะ ของอีนายน่ะถ่ายคลิปพ่อ
อะไรนะพ่อ
โอ้แผ่นเงินแผ่นทองเขาฝากมาลงก็เอาไปลง
พ่อลงให้เขาแล้วบอก
ของน่ะมาตั้งแต่วันที่สิบมีคนเส้นแล้วเพิ่นว่าเอาไปให้เขาดู จังหลักเพิ่นว่า
คลิปเก่าๆมันเด้งมาไง
ค้างน้ำลาย
พี่เจ้า แฟนหนูโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้น
จ้า
อยู่ๆก็โทรมาบอกเดี๋ยวจะเอ๊ะไม่ไลน์มาอยู่ๆอะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปรับมาวันไหน เดี๋ยวหนูไม่ได้ตอบไป
จ้า จ้า ไม่มีค่ะ กางเกงผู้ชายไม่มีค่ะมีแต่กางเกง
แม่ แม่หนูเอาโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ดูให้หนูด้วยเด้อ
จ้า
เพราะว่าเครื่องนี้ไว้ ตัวเอง
หาเรื่องอีกแล้ว
ไว้อัพโห
แต่ไม่ได้ไปนานขนาดนั้นเลยนะ
ถ้าใครเอาไปก็
โอ้สี
ฮะ
ไม่ได้ไปนานขนาดนั้นเลย
ฟ้า จ้าสีดำก็มี
นี่ไงเดินเลาะๆแถวนี้แหละ เอ้า
มีค่ะเอาแต่กางเกงเนาะ
มันใครมาเหรอ
เนอะ อะไรนะ
จ้าได้
ใครมา เอฟ ซี มาเหรอปะไปที่บ้านไป อ่ะนี่นะคะปะ
ยังโดดไม่เสร็จก็ตอนนี้
เนี่ยนะคะเราเดินดูนะคะ เอฟ ซี เนาะตอนนี้นะคะก็จะพา เอฟ ซี นะคะไปเดินเลาะนะคะ เดินเลาะดูนะคะเนาะ
เอาสีแดงเอาไปแล้วเนาะ
ในเช้าเช้านะคะ นี่นะคะทุกคนก็ต่างหามุมให้กับตนเองนะคะหาคลิปให้กับตนเองนะคะ โอ้เรามาดูน้ำไหลกันนะคะ เอฟ ซี นี่ น้ำไหลนะคะน้ำไหล น้ำเยอะนะคะน้ำเยอะมากนะคะ ก็ ในช่วงเช้าๆ จริงๆก็น้ำนะคะก็จะไหลไปตลอดเลยนะคะนอกจากว่าถ้าฝนไม่ตกนะคะน้ำก็จะ ไม่ไหลนะคะแต่นี่ฝนตกปุ๊บก็ต้องระบายน้ำออกบ้างนะคะ เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ระบายน้ำออกน้ำมันก็จะล้นนะคะน้ำก็จะล้น นี่นะคะ โอ้โห นี่นะคะพอฟื้นก็มาจอดรถตรงนี้นะคะเนาะก็จอดรถ หาร่มนะคะจอดรถหาร่มนะคะ ตรงนี้นะคะศาลานะคะก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะก็เวลาช่วง พักช่วงแดดร้อนอะไรเงี้ยค่ะก็มานั่งอยู่ที่ศาลากันนะคะศาลาอ่ะ ศาลาของคุณ ยูโรธิดาเศรษฐีนะคะก็ เราก็เรียกศาลาอเนกประสงค์นะคะใช้ได้ทุกงานนะคะ เอฟ ซี มาก็สามารถที่จะมานั่งเล่นได้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะก็เราไปดูกัน ก็ตอนนี้นะคะศาลาของ ทางลุงพลป้าแตนนะคะที่อยู่ใกล้องค์ปู่นะคะตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะก็คงจะปูกระเบื้องนะคะด้านล่างนะคะปูกระเบื้องนะคะ นี่นะคะก็ เราก็เดินมาชมนะคะนี่มาใกล้ๆนะคะมาใกล้ๆศาลานะคะ นี่ในช่วงเช้านะคะ เอฟ ซี เนาะก็ถือว่าในช่วงเช้าเราก็ได้ชมบรรยากาศนะคะรอบๆนะคะตอนนี้นะคะก็บ้านคุณหนิงก็ อ่าช่างก็กำลังมาต่อเติมนะคะช่างกำลังมาต่อเติมนะคะ นี่อ่ะเราก็ดูบรรยากาศนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะอย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ